สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ลำซิ่งนกพงศกรมาแล้วนะครับกับวันที่ 25 ตุลาคม 2567 นะครับ นั่นก็คือลำซิ่ง ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร งานกลางวันนะครับอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะ เมื่อ 6 ชั่วโมงที่แล้วนะครับนกพงศกรเนี่ยแกก็กล่าวนะครับว่าวันนี้เป็นวันแจกข้าวยายเท่าแม่ของแม่ติ๋มแม่ผู้เคยดูแลนกพงศกรตั้งแต่เข้าวงการมาใหม่ๆนะครับผมเลยพาลูกพาเต้ามาซอยงานบุญตอบแทนคุณข้าวคุณน้ำที่นกเคยได้อาศัยแล้วบอสนุกก็ขอมาทำบุญนำมีกลุ่มปิดพอได้ค่า น้ำมูกน้ำมันให้ทีมงานครับผมบ่ได้คิดค่าตัวอีหยัง นำแม่อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับนะก็คือไลฟ์ ลำซิ่งเสียงวิหกงานกลางวันนะครับวันที่ 25 ตุลาคมบัตร 119 บาทนะครับ ก็คือ ผ่านพ้นไปแล้วนะครับกับการแสดงนะนกพงศกรในช่วงเวลากลางวันนะครับ ก็คือทำการแสดงอยู่แหละนะครับก็คือเราก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับไลฟ์ลำซิ่งเสียงวิหกงานกลางวันนะครับอันนี้เราจะมาโฟกัสถึงเรื่องของ แม่ของแม่ติ๋มแม่ผู้เคยดูแลนกพงศกรละกันนะครับตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆนะ ก็คือนกพงศกรเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณคนบอสนุกก็เช่นกันนะครับ ก็ มาทำบุญนำนะครับมีกลุ่มปิดพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันให้ทีมงานนะบ่ได้คิดค่าตัวนะครับก็คือที่อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับนกพงศกรอาอายสกุณาพรดลธนาดลนะครับงานนี้ก็ เรียกเสียงฮือฮาแล้วก็ ท่านผู้ชมได้อย่างดีมากๆสำหรับการที่เข้าไปรับชมนะครับเวลาแสดงก็คือ 10 โมงนะ 10 โมงถึง 3 โมง เลทไม่เกิน 30 นาทีนะครับนะเขาเรียกว่าหมอลำกตัญญูครับนกพงศกรนะเป็นหมอลำที่กตัญญูแล้วก็ไม่ลืมบุญคุณคน นะเนี่ยแหละที่เหล่าบรรดาแฟนคลับเขารักเพราะว่านกพงศกรเนี่ยเขาเป็นคนกตัญญูรู้คุณเข้ากลุ่มกันเยอะนะก็ฝากกันบอกมานะครับนะเต็มที่เสียงวิหกกำลังใจจากพ่อจ๋าลูกจ๋านะครับกำลังใจรอคนเก่งอยู่เสมอนะครับสุดยอดแล้วเลยนะครับสำหรับบอสนกพงศกรสุดยอดเลยประธานโทษครับ สุดยอดสำหรับเสียงวิหกลูกจ๋าพ่อจ๋าคณะหมอลำเสียงวิหกขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเด้อล่ะ ทำแต่ความดีและพงศกรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปปังๆเฮงๆรวยๆด้วยเทินสาธุนะหัวหน้าของเราเป็นคนดีและก็เป็นคนกตัญญูมากๆเลยสิ่งที่ทำเป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นไม่แปลกใจมีแต่คนรักนะครับเขาบอกว่าบุญที่เราได้สะสมนะครับนั่นก็คือความเจริญ ในหน้าที่เจริญในสิ่งที่ทำ เจริญปนสตินะครับนั่นก็คือการ รู้จักให้นะครับแล้วก็รู้จักลำลึกถึงสิ่งที่ ใครที่เคยช่วยเหลือเรานะครับ เราก็ไม่ควรที่จะลืมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ หรือสิ่งที่เราทำมาด้วยกันนะครับ เป็นบุญกุศลอย่างยิ่ง เราก็ควรที่จะจดจำนะครับ แล้วก็ไม่ลืมบุญคุณที่จะทดแทนมีโอกาสเมื่อไหร่พร้อมเมื่อไหร่ก็ทดแทนบุญคุณไปนะครับ สิ่งนี้ก็คือจะเป็นเครื่องนะครับ เป็นสัญลักษณ์ติดตัวหมอลำนะครับ ติดตัวตัวศิลปินนะไปจนตายนะเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย connection ที่ดีนะครับ ในสิ่งที่เราทำมันก็จะส่งผลให้กับตัวเราทำงานได้อย่างประสบความสำเร็จนะครับ งานนี้นกพงศกรก็เลยได้ใจทุกๆคน แล้วก็ทำให้ทุกคนเห็นว่านี่คือศิลปินน้ำดี ที่เราอยากจะมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้กันเวลามีไลน์กลุ่มหรือมีงานอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนก็พร้อมใจที่จะไปซื้อบัตรเพื่อที่จะเข้าไปชม นกพงศกรนะครับเข้าไปชมหมอลำเสียงวิหกนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนี้ด้วยนะฮะสวัสดีครับ